ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ เดี๋ยววันนี้พาเข้าครัวนะครับผมวันนี้นี่นะครับผม อันนี้เป็นหนูนะครับผม <laughs> ตัวน้อยๆนะครับผม นี่แต่มันนะครับผมเดี๋ยวจะอยากกินนะครับผมเดี๋ยวมีใบมะขามอ่อน ใส่นะครับผมนี่ข่า ตะไคร้มีมะเขือด้วยนะครับผมหนึ่งลูกแล้วก็อันนี้ใบแมงลักใบมะระนะครับผม ใบมะระแล้วก็จะใส่ใบกะเพรานะครับผมใส่มั่วใส่ทุกอย่างครับผม ส่วนนี้ก็พริกหอมกระเทียมตำแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันในครัวนะครับผม ก็ติดแก๊สแล้วนะผมเข้าเรื่องเลยฮะ น้ำมันนะผมใส่ลงไปนะ จากนั้นก็พริกนะผมที่ตำไว้นะ ตามด้วยนะผมเนื้อหนูนะใส่ลงไปครับ ทีนี้นึกอยากกินนะผม น้ำเปล่าครับผม อย่างนั้นก็ขูดนี่นะผมมะเขือข่าตะไคร้นะผมใส่ลงไปฮะ ใบมะขามอ่อนใส่ที่หลังนะผม คั่วหนูนะครับอ่อมหนูฮะ คั่วจะอ่อมมันก็ไม่รู้ครับผมอันเนี้ย <laughs> อันนี้นึกอยากกินนะผม ตัวเล็กครับผมตัวไม่ใหญ่ประมาณ4 นิ้วนะครับ จากที่เดือดแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปแล้วผม ตามด้วยกะเพราครับ ใส่ทุกอย่างครับผม ใส่ทุกอย่างที่มี ยังใช้ไฟหม้อแบตไฟในครัวก็มีผมแต่มันไม่ค่อยแจ่มครับผมเลยต้องเอาไฟหม้อแบตนะครับส่อง <laughs> ทำมันอยู่ในป่าแล้วผม อันนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับผมปรุงรสก็ตามสเต็ปครับผม น้ำปลาครับ ชูรสนะครับผมใส่ไปครึ่งช้อนนะครับผม ดีนะผม ครึ่งช้อนชานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วผมหลังจากที่ปรุงรส ตั้งกระทะลงตรงนี้ หอมใบมะขามอ่อนครับผม ถ้ามะเขือสุกก็ใช้ได้นะครับผม กล่องทิ้งอาจจะโยกเยกโยกเยกขออภัยนะผม <laughs> นี่ครับคนเดียวก็กินง่ายๆครับผม วันนี้นึกอยากกินให้เห็นพี่เขาไปดักหนูมาครับโหตัวเบลเลอร์ครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ออกดักแล้วช่วงนี้ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ ก็ไม่ไหวแล้วครับขอแซ่บๆชิมหน่อยนะฮะ โอเคครับผมไม่ต้องปรุงอะไรแล้วครับลงตัวครับผม กับความอร่อยที่ไร้ขีดจำกัดนะครับผมกับพรานไนท์ คนเดินป่าช่องนี้คนบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับผมหิวข้าวแล้ว <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับนี่ฮะ